ของเก่าของเก่า Android หรือ iPhone
บอกพี่เดินพังไปแล้วเปี้ยงละเอียดแล้ว
ทำไมวะ
ผมเดือด
เอาแกะเลยไหมเดี๋ยวติดฟิล์มทำอะไรใส่ Apple ไอ ดี ตัวเองได้เลยอ่ะคืนบัตรแม่ไปก่อน
แต่ที่ต้องใส่ผมใส่ไม่เป็นนะ
อ่ะใส่เอาแกะมาก่อนดึงมาเลย ไอ้นี่เอาน้อยมักน้อยได้เยอะก็มักน้อย <laughs> เอาแค่นี้โอเค เอาโอเคมันผ่อนง่ายอยู่แล้วมันไม่ถึงพันต่อเดือนเออผ่อนเบาๆใส่ได้เลยเดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้เดี๋ยวเอาไปให้น้องเขาติดฟิล์มให้เลย
แกะได้ไหม
แค่นั้นแหละติดฟิล์มใส่เคสเรียบร้อยที่ชาร์จที่เชิร์ตให้หมด ไอ ดี จำไม่จำได้อยู่ปะ
ธรรมดาแล้ว
ทำใหม่ทำใหม่โอเค
ทำไม
ไม่ผ่าน จากพนักมาแปดริ้วจับได้ iPhone สิบห้า Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันแค่เด็กไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะห้านาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติง่ายไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว